กลางคาบเรียน ครูมาร์ตี้สังเกตว่านักเรียนของเขาเริ่มเสียสมาธิ เพราะเสียงรถดับเพลิงกับเสียงรถตำรวจด้านนอกเด็กๆก็ได้ยินข่าวลือมาว่ามีแผ่นดินไหวที่แคลิฟอร์เนียบางพื้นที่ก็ได้จมหายไปในทะเล มาร์ตี้พยายามเปิดข่าวในอินเทอร์เน็ตแต่ระบบกลับใช้งานไม่ได้ในเวลาต่อมาเขาต้องประชุมกับผู้ปกครองแต่ที่นั่นก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายทุกคนกังวลและไม่มีใครเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ พอหลังเลิกเรียนมาร์ตี้ก็ได้ขับรถกลับบ้านแต่ถนนกลับกลายเป็นฝันร้ายไฟจราจรไม่ทำงานทำให้รถติดยาวในระหว่างทางนั้นเขาก็สังเกตเห็นป้ายข้างธนาคารที่เขียนว่าขอบคุณชัดสำหรับ สามสิบเก้า ปีที่ยอดเยี่ยมป้ายดูเหมือนจะธรรมดาแต่กลับกลายเป็นประโยคซ้ำๆในเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นทั่วโลกไม่นานหลังจากนั้นข่าวจากหลายประเทศก็เริ่มรายงานเมืองชายฝั่งถูกคลื่นซัดจมหายภูเขาไฟระเบิดไฟป่าลุกลามไม่หยุดและสึนามิก็ถล่มเข้ามาจากนั้นผู้คนก็เริ่มก่อจลาจลทำให้ทุกคนเริ่มสิ้นหวังอีกด้านหนึ่งฟิลิเซียผู้เป็นอดีตภรรยาของมาร์ตี้เธอทำงานเป็นพยาบาลและในขณะนี้โรงพยาบาลก็เต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อนร่วมงานของเธอก็ทยอยลาออกบางคนถึงขั้นจบชีวิตของตัวเองความสิ้นหวังทำให้สภาพจิตใจของเธอใกล้พังเธอได้แต่นั่งร้องไห้ในห้องน้ำและก็ได้ยินเสียงวิทยุรายงานซ้ำๆเกี่ยวกับประโยคปริศนา เพื่อนร่วมงานก็เลยถามเธอว่าอะไรยากกว่ากันระหว่างแต่งงานหรือการหย่า ฟีเซียก็เลยตอบว่าแต่งงานง่ายกว่าใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวแต่การหย่าจะต้องใช้เวลาหลายเดือนและในคืนนั้นฟีเซียก็ได้โทรหามาร์ตี้บอกว่าเธอเอาแต่คิดถึงเขาเธอสงสัยว่าท่ามกลางความสิ้นหวังแบบนี้คู่รักที่เลิกกันไปแล้วอาจจะกลับมาคืนดีกันหรือไม่เพราะทุกคนก็โหยหาความคุ้นเคยเธอยกตัวอย่างเพื่อนร่วมงานของเธอที่ลาออกไปอยู่กับครอบครัวมาร์ตี้ก็บอกเช่นเดียวกันว่าตอนนี้แทบไม่มีนักเรียนเหลือแล้วและเขาก็ได้พูดถึงปฏิทินจักรวาลกับตำแหน่งของมนุษยชาติในจักรวาลเหมือนกำลังครุ่นคิดถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นแคลิเซียก็พูดถึงโฆษณาที่พูดถึงประโยคขอบคุณชักและเธอก็เห็นมันมาก่อนมาร์ตี้ก็บอกว่าเขาก็เห็นเหมือนกันทั้งคู่ก็เลยสงสัยว่าใครกันที่ยังซื้อโฆษณาในวันสิ้นโลกทั้งทั้งที่พวกเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชักคือใครในระหว่างสายมาร์ตี้ก็พยายามเปิดทีวีแต่ไม่นานสัญญาณก็ดับหายไป เหมือนอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานไม่ได้อยู่แล้วเขามองหน้าจอว่างเปล่าอยู่พักหนึ่งก่อนที่ภาพใบหน้าของชักจะปรากฏขึ้นพร้อมกับเสียงประกาศว่าขอบคุณชัก สามสิบเก้า ปีที่ยอดเยี่ยมและสัญญาณก็ดับไปอีกครั้งสำหรับใครที่ชอบดูหนังหรือซีรีส์บ่อยๆแต่รู้สึกเบื่อกับค่ารายเดือนที่แพงครับตอนนี้ผมมีทางเลือกดีๆให้ทุกคนนั้นสามารถแชร์รายจ่ายกับเพื่อนๆได้ ดูหนังได้หลายแนวหลายเครื่องพร้อมกันแบบถูกลิขสิทธิ์ครับหากทุกคนสนใจก็คลิกไปที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับ ในเช้าวันต่อมา มาร์ตี้ก็สังเกตเห็นว่ารถของเพื่อนบ้านก็จอดทิ้งไว้เหมือนกับว่ามันใช้งานไม่ได้อีกต่อไปเขาบอกว่าจะต้องเดินทางไปทำงานไกลถึงสามไมล์เพราะถนนสายหลักเกิดหลุมยักษ์แถมก็ยังมีรถอีกมากมายที่ตกลงไปในหลุมนั้นอีกด้วยทำให้เมืองถูกตัดขาดออกเป็นสองส่วนตอนนี้ถนนเส้นอื่นก็แน่นไปด้วยรถติดจนมาร์ตี้เองก็คงไปไม่ถึงโรงเรียนก่อนเที่ยงในระหว่างการสนทนาอยู่นั้นทั้งคู่ก็ได้พูดถึงข่าวล่าสุดแคลิฟอร์เนียตอนนี้เหลือแผ่นดินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เขตมิเวสก็ถูกไฟป่าเผาผลาญฟลอริดาก็จมอยู่ในน้ำท่วมแหล่งผลิตอาหารของสหรัฐได้หายไป ยุโรปก็มีสภาพไม่ต่างกันส่วนเอเชีย ความอดอยากก็ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับล้านทันใดนั่นเองมาร์ตี้ที่เห็นเพื่อนบ้านจำนวนมากทยอยกลับบ้านเพราะไม่สามารถไปทำงานได้ มาร์ตี้ก็เลยคุยกับเพื่อนของเฟลิเซียซึ่งทำงานในธนาคารเขาได้ถามถึงป้ายขอบคุณชักแต่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนที่เดินไปมาดูสิ้นหวังเพื่อนบ้านของมาร์ตี้บอกว่าคนเราผ่านขั้นตอนของการทำใจมาแล้วตอนแรกมีการประท้วงและจลาจล ต่อมาก็มีการฆ่าตัวตุยจำนวนมากและตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็ยอมรับชะตากรรมแล้วนั่งรอวันสิ้นโลกเฉยๆทันใดนั้นก็มีเครื่องบินบินผ่านพร้อมกับข้อความที่เขียนว่าขอบคุณชักกลางท้องฟ้าในระหว่างไปทำงานเฟลิเซียก็เห็นภาพกำแพงที่เต็มไปด้วยกราฟิกที่มีข้อความขอบคุณชักเธอจึงเดินไปถึงโรงพยาบาลแต่กลับพบว่าไม่มีเจ้าหน้าที่หรือคนไข้เหลืออยู่เลยแต่สิ่งที่ยังคงทำงานอยู่ก็คือจอมอนิเตอร์ทุกเครื่องโชว์สัญญาณชีพจรแต่เป็นจังหวะเดียวกันราวกับว่ามีใครบางคนเชื่อมโยงไว้ทางด้านของมาร์ตี้เขาก็หงุดหงิดที่ทีวีไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้อีกเขาก็เลยตัดสินใจออกตามหาเฟลิเซียในระหว่างข้ามเมืองเขาก็เห็นแต่รถถูกทิ้งร้างเอาไว้และป้ายโฆษณาเต็มไปหมดในขณะนั้นเขาก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแซมนั่งพักอยู่บนม้านั่งเขาก็เลยถามว่าคุณรู้จักชักไหมแซมก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันเขาลองถามหลายคนแล้วแต่ก็ไม่มีใครตอบได้ซึ่งแซมเองก็จะเดินไปทางเดียวกันทั้งสองก็เลยไปด้วยกันและพูดคุยกันเรื่องชีวิตอย่างลึกซึ้งว่าแท้จริงแล้วมนุษย์เหลือเวลาในโลกนี้เท่าไหร่สุดท้ายโรคข้ออักเสบของแซมก็ทำให้เขาต้องหยุดพักบนม้านั่งเพื่อนั่งดูพระอาทิตย์ตกที่นั่นส่วนมาร์ตี้ก็เดินต่อไปเพียงลำพัง ในตอนเย็นในวันนั้นมาร์ตี้เดินมาถึงย่านที่แฟนเก่าของเขาอยู่เขาได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเธอก็ชื่อว่าไอริสโดยเธอได้บอกว่าเฟลิเซียเป็นคนน่ารักมักจะเอาคุกกี้ไปแจกเด็กๆเท่านั้นไอริสออกมาเล่นสเก็ตเพราะอยากใช้เวลาที่เหลือให้สนุกก่อนที่จะตุยทันใดนั้นเองไฟฟ้าทั้งเมืองก็ดับลงมาร์ตี้ก็เลยบอกให้ไอริสรีบกลับบ้านเพื่อความปลอดภัยแต่แล้วทุกหน้าต่างของบ้านรอบๆก็เริ่มมีป้ายโฆษณาเรืองแสงของชักไปทั่วราวกับว่ามันเป็นเมืองร้างมาร์ตี้ที่ตกใจ ก็รีบวิ่งไปหาอดีตภรรยาทั้งคู่นั้นสวมกอดกันด้วยความโล่งใจ และเมื่อถามถึงโฆษณาประหลาดเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้เหมือนกันที่ภาพนั้นปรากฏในบ้านของเธอได้อย่างไร ทั้งด้านของชักตัวจริงชายวัยสามสิบเก้าปีที่นอนป่วยอ่อนแรงอยู่บนเตียงเชื่อมกับเครื่องวัดชีพจรซึ่งตรงกันกับที่โรงพยาบาลเคยแสดงภรรยาของเขาเจนนี่และลูกชายของเขาคือไบรอันในนั่งเขาดูทั้งน้ำตาเพราะรู้ว่าเขาใกล้จะจากไปแล้วทางด้านของมาร์ตี้กับเฟลิเซียทั้งสองก็นั่งที่สวนหลังบ้านชมท้องฟ้าที่ตอนนี้สว่างไปด้วยดวงดาวเพราะโลกทั้งใบไฟดับหมดแล้วดาวจึงเปล่งประกายยิ่งกว่าเดิมพวกเขาได้จับมือกันมองหากลุ่มดาวต่างๆแต่แล้วจู่ๆดาวดวงหนึ่งก็ดับหายไปตามมาด้วยดาวอังคารและตามด้วยดาวดวงอื่นๆในเวลาเดียวกันนั้นเจนนี่กับไบรอันก็กล่าวอำลาชักเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับขอบคุณสำหรับสามสิบเก้าปีที่แสนวิเศษก่อนที่ชักจะสิ้นลมหายใจ มาร์ตี้หันไปบอกเฟลิเซียว่าเขานั้นรักเธอแต่ทุกสิ่งก็ดันพลันดับวูบโลกทั้งใบจบสิ้นลงเก้าเดือนก่อนวันสิ้นโลกเทเลอร์ทำงานในร้านแผ่นเสียงเธอรักดนตรีเป็นอย่างมากและมักจะไปเล่นดนตรีข้างถนนอยู่บ่อยๆในขณะเดียวกันเจนนิสก็เดินกลับบ้านด้วยอารมณ์หงุดหงิดเพราะเพิ่งเลิกกับแฟนเธอทำงานร้านหนังสือแต่กลับรู้สึกชีวิตไร้ค่าทั้งที่สมัยเด็กเขาเคยเป็นนักเต้นที่มีพรสวรรค์ ในเมืองเดียวกันนั้นชักก็มาร่วมประชุมใหญ่ในด้านการธนาคารเขาเป็นนักบัญชีที่ประสบความสำเร็จทำงานให้กับธนาคารใหญ่และเจนนี่ภรรยาของเขาก็คบกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมทั้งคู่ภูมิใจในตัวลูกชายที่ไบรอันเป็นนักเรียนที่ดีเด่นแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นชักก็ไม่เคยมีความสุขจริงๆเลยเพราะงานที่เขาทำมันน่าเบื่อและเต็มไปด้วยคนที่เขาไม่ชอบจนกระทั่งวันหนึ่งเทเลอร์ได้เห็นเขาเดินผ่านด้วยสีหน้าจริงจังเธอก็เลยตีกลองจังหวะสดใสเพื่อคลายบรรยากาศให้กับเขาและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นชักหยุดฟังหลังจากลังเลเล็กน้อยเขาก็เริ่มรำไปกับเสียงดนตรีไม่นานก็เริ่มมีคนมามุงดูหนึ่งในนั้นก็คือเจนิสชีวิตที่กำลังเต็มไปด้วยเรื่องแย่ๆเธอเองก็โหยหาความสดใส จึงลุกมาเต้นด้วยอีกคนชักก็เลยดึงเธอมากลางวงทั้งคู่ได้เต้นไปพร้อมกันในระหว่างที่บรรยากาศกำลังสนุกสนานชักก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาแต่เขาก็คิดว่าเป็นเพราะแว่นจึงถอดแว่นแล้วก็เต้นต่อไป ผู้คนรอบข้างก็ปรบมือเฮฮาบางคนก็โยนทิปกองใหญ่หลังจากการจบการแสดงทั้งสามคนก็ไปนั่งพักที่คาเฟ่เทเลอร์แบ่งเงินให้กับทุกคนชักดูอาการมีไม่ค่อยดีแต่ก็ยืนยันว่าไม่เป็นไร เทเลอร์ก็เลยถามเขาว่าทำไมเขาถึงหยุดเต้นในวันนั้นชักตอบว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ในใจกลับคิดถึงวงดนตรีเก่าๆของตัวเองก่อนจะแยกย้ายกันเทเลอร์ก็กอดทั้งสองคนแน่นแล้วเรียกพวกเขาว่านักดนตรีข้างถนนจากนั้นชักกับเจนนิสทั้งคู่ก็เดินเล่นด้วยกันเจนนี่ได้เล่าเรื่องราวการเลิกกับแฟนของเธอและชักก็ปลอบเธอว่าเธอจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนจากนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายชักหันไปรอบๆเขาได้เห็นไอริสกำลังเล่นสเก็ตอยู่และมองไปยังมุมถนนที่ว่างเปล่าเขายังสงสัยว่าทำไมวันนั้นเขาถึงหยุดเต้น เมื่อเวลาผ่านไปโรคร้ายๆก็ค่อยๆทำให้เขาอ่อนแอ ถึงขั้นไม่สามารถเคี้ยวอาหารได้เขาได้คิดย้อนกลับไปในตอนที่เขากำลังเต้นรำและเชื่อว่านั่นคือเหตุผลที่พระเจ้าสร้างโลกนี้ขึ้นมาในตอนอายุเจ็ดขวบเขาอยู่กับปู่ย่าเพราะแม่ของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เจ็บปวดยิ่งกว่านั้นก็คือแม่ของเขากำลังตั้งครรภ์เขาอยู่ในตอนนั้นด้วยบ้านของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้า อันบี้ปู่ของเขารับมือด้วยการดื่มแอลกอฮอล์และฝังตัวอยู่กับงานบัญชีส่วนซาร่าย่าของเขาก็หมดความสนใจในสิ่งที่เธอเคยรักเธอไม่ทำอาหารไม่เล่นดนตรีส่วนใหญ่สั่งอาหารสำเร็จรูปมากินจนกระทั่งเขาอายุสิบขวบบรรยากาศในบ้านก็เริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้งถึงแม้ปู่ของเขายังดื่มอยู่เหมือนเดิมแต่ทว่าย่าของเขากลับทำอาหารและฟังเพลงพร้อมกับเต้นไปด้วยเธอมักจะดึงชักมาเต้นด้วยเสมอซึ่งนั่นเองที่กลายเป็นต้นกำเนิดลีลาการเต้นของเขาทั้งคู่ชอบดูหนังด้วยกันโดยเฉพาะหนังที่มีฉากเต้นทำให้บ้านที่เขาอยู่นั้นมันมีชีวิตชีวามากขึ้นแต่ทว่าบ้านหลังนี้ก็มีกฎข้อเดียวที่ห้ามเด็ดขาดคือห้ามขึ้นห้องโดมบนหลังคาอันบีและซาร่าสั่งไม่ให้ชักขึ้นไปเพราะมันมีอะไรบางอย่างอยู่บนนั้นชักเคยพยายามแอบขึ้นไปหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถงัดกุญแจไปได้ ในวันเกิดสิบเอ็ดปีของเขาเขานั่งดูสารคดีของคลาสเกน เรื่องปฏิทินจักรวาลกับคุณปู่ของเขาและปู่ของเขาก็กำลังเมาเป็นอย่างมากชักก็เลยถามถึงห้องต้องห้ามปู่ของเขาก็เลยตอบว่าข้างบนนั้นทำให้เห็นเกินกว่าสิ่งที่เราควรเห็นและนี่คือเหตุผลที่มันถูกล็อกเอาไว้เขายังเล่าต่ออีกว่าบ้านหลังนี้เก่าแก่เป็นอย่างมากและถูกปรับปรุงมาหลายครั้งตลอดเวลาที่เขาอยู่ที่นี่เขาก็ขึ้นไปห้องนั้นแค่ไม่กี่ครั้งและทุกครั้งที่เขาขึ้นไปเขามักจะอ้างว่าเห็นวิญญาณของคนที่กำลังจะตายเขาได้บอกกับชักว่าการรอความตายนั้นคือสิ่งที่ทรมานที่สุด ไม่นานซาร่าก็กลับมาที่บ้านเธอบอกให้อันบี้ออกไปซื้อของและหันกลับมาบอกหลานชายว่า อย่าไปเชื่อเรื่องไร้สาระของคุณปู่เลยมันเป็นแค่คำเพ้อเจ้อของคนเมาในเวลาต่อมาชักก็แอบไปถามเพื่อนเรื่องวิญญาณที่ปู่ของเขาพูดถึงมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาอย่างไรเพื่อนบ้านก็บอกว่าแท้จริงแล้ววิญญาณพวกนั้นก็คือภาพสะท้อนของความผิดที่อยู่ในใจของคุณปู่นั่นเองเขารู้สึกผิดที่ช่วยเพื่อนไม่ได้ในยามลำบาก ที่โรงเรียนวิชาที่ชักรักมากที่สุดก็คือวิชาภาษาอังกฤษและครูสอนก็เป็นคนน่ารักเป็นอย่างมากแต่เด็กๆกลับไม่ค่อยเกรงใจ มักจะส่งเสียงรบกวนเสมอ วันหนึ่งหลังเลิกเรียนชักก็ได้ไปถามครูถึงบทกวีที่เธออ่านให้ฟังโดยมีท่อนหนึ่งที่เขียนว่าฉันคือความกว้างใหญ่ ที่โอบอุ้มความแตกต่างนับไม่ถ้วนครูก็เลยอธิบายว่ามนุษย์ทุกคนก็คือการรวมกันของทุกสิ่งคนที่เราพบเรื่องราวที่เราเจอและประสบการณ์ที่เราผ่านมันได้สร้างโลกใบหนึ่งขึ้นมาขึ้นมาในจิตใจของเรานั่นเองและเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเรานั้นจะใส่อะไรลงไปในโลกใบนั้นชักก็เริ่มเข้าใจว่าเมื่อคนเราตายโลกในใจของเราก็จะหายไปด้วยและนั่นก็ทำให้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้จริงๆก็เป็นอุปมาของโลกในใจชักนั่นเองโลกที่ดับไปพร้อมกับชีวิตของเขาในขณะเดินออกจากห้องเรียนชักก็เหลือบไปเห็นมาร์ตี้ที่กำลังนั่งอยู่ในอีกห้อง ไม่กี่เดือนต่อมาซาร่าก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันขณะไปซื้อของหลังจากงานศพบรรยากาศในบ้านกลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าปู่ของเขาก็เริ่มดื่มหนักชักก็เลยถามพนักงานแคชเชียร์ถึงเหตุการณ์ในวันนั้นเธอก็เล่าให้เขาฟังว่าย่าของเขาแค่ล้มลงอย่างกระทันหันไม่ได้มีรายละเอียดมากไปกว่านั้น ในคืนนั้นเองในขณะที่ปู่ของเขาหลับอยู่บนโต๊ะทำงานชักก็ได้แอบเข้าไปในห้องข้างบนแต่พอจะก้าวขาเข้าไป ปู่ของเขาก็ตะโกนและลากเขาออกมา ปู่ของเขารีบเดินมาปิดประตูด้วยตัวเองแต่แล้วสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งในห้องนั้นเขาชะงักค้างด้วยความสยองแขนขาสั่นเทาแต่ก็พยายามฝืนใจตัวเองปิดประตูลงให้ได้ เมื่อหันกลับมาเขาก็ได้เห็นชักร้องไห้ อันบี้ก็เลยปลอบใจเขาพร้อมกับขอโทษแต่ก็ไม่ยอมบอกว่าเขานั้นเห็นอะไร ในเวลาต่อมาที่โรงเรียนชักรู้ว่ามีชมรมเต้นเขาก็เลยตัดสินใจเข้าชมรมนั้นเพื่อรำลึกถึงคุณย่าของเขาครูประจำชมรมดีใจมากที่มีเด็กผู้ชายเพิ่มเพราะชมรมนี้มักจะมีแต่เด็กผู้หญิงเธอสอนให้พวกเขาเต้นหลากหลายแนวเปลี่ยนแนวดนตรีไปทุกวันชักได้จับคู่กับแคทเธอเป็นนักเต้นรุ่นพี่ที่เก่งที่สุดในห้องและเขาก็ได้แอบชอบเธอเขาพยายามอวดท่าเต้นที่ซาร่าเคยสอนแต่กลับกลายเป็นว่าเขาเป็นฝ่ายที่สอนทุกคนแทนแคทมีแฟนอยู่แล้วแต่ก็ยังตกลงจะเต้นกับเขาในงานเต้นประจำโรงเรียนที่กำลังจะมาถึงครูมอบรองเท้าคู่ใหม่ให้กับชักเพื่อให้เขาได้เต้นสบายขึ้นทำให้เขาเริ่มคิดจริงจังว่านี่อาจจะเป็นอาชีพในฝันของเขาก็เป็นได้ แต่ในอีกด้านหนึ่งอันบี้ยังบังคับให้เขาเรียนคณิตศาสตร์โดยเขาได้บอกว่าศิลปินมักไม่มีกินและคณิตศาสตร์ก็อยู่ทุกที่แม้แต่ในดนตรีก็นับจังหวะและโน้ตตัวเลขในแฟ้มบัญชีที่เขาทำงานอยู่ก็แทนชีวิตของผู้คนได้อันบีมักจะพูดเสมอว่าคณิตศาสตร์คือศิลปะที่ไม่เคยโกหก คืนวันงานเต้นรำชักได้บอกกับแคทว่าเขาเจ็บที่ขาและปฏิเสธที่จะเต้นซึ่งครูก็เข้ามาและบอกตรงๆว่าถ้าเขาไม่อยากเต้นก็ไม่เป็นไรแต่ควรซื่อสัตย์กับเคทเพราะเขาจะทำให้เธอไม่มีคู่เต้นชักก็เลยนั่งมองดวงดาวเพื่อที่จะสงบใจ ก่อนที่เขาจะกลับเข้าไปที่งานอีกครั้งเขาเดินไปหาแคทแล้วก็ชวนเธอเต้นในที่สุดทั้งคู่ได้โชว์ลีลาการเต้นแบบสมบูรณ์แบบผู้คนล้อมวงเชียร์กันอย่างตื่นเต้นและเมื่อการเต้นจบลงแคทก็ได้จูบแก้มชักซึ่งสิ่งนั้นก็ทำให้แฟนของเธอไม่พอใจ หลังจากงานเลี้ยงชักก็ได้ไปเต้นคนเดียวต่อที่สนามฟุตบอลเขาเต้นได้อย่างอิสระปล่อยตัวเองไปกับความสุขจนเผลอสะบัดมือไปชนกับรั้วจนทำให้เกิดแผลเป็นซึ่งอีกหลายปีต่อมาเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้กับภรรยาของเขาฟัง เวลาผ่านไปห้าปีปู่ของเขาก็เสียชีวิตลงในบ้านในขณะที่ชักวัยรุ่นเขาก็เริ่มซ้อมกับวงดนตรีและในตอนนั้นสามผู้เป็นคนทำพิธีศพบอกชักอย่างน่าประหลาดใจว่าอันบีได้จ่ายค่าพิธีไว้ล่วงหน้าแล้วเพราะเขารู้ว่าวันนี้ต้องมาถึงนั่นจึงทำให้ชักคิดได้ว่านั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ปู่ของเขาเคยเห็นในห้องลับนั้นก็เป็นได้ชักได้รับมรดกบ้านหลังนี้และเลือกที่จะอยู่ต่อเขาไม่ได้อยากย้ายไปไหนจนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัยตายายฝั่งนั้นก็มาอยู่ด้วยแทนและเมื่อชักแต่งงานกับเจนนี่ทั้งคู่ก็ตัดสินใจใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ในเวลาต่อมาสามก็ส่งเอกสารที่มีของใช้ส่วนตัวของปู่ของเขารวมถึงกุญแจห้องต้องห้ามชักก็เลยเปิดเข้าไปในห้องและพบว่าในห้องมันว่างเปล่ามันมีเพียงหน้าต่างที่มองออกไปนอกเมืองเขาผิดหวังและก็หันหลังเดินออกมาแต่ทันใดนั่นเองเขาก็นิมิตเห็นภาพตัวเองในอนาคตในขณะที่นอนป่วยใกล้ตายเขาเข้าใจทันทีว่าปู่ของเขาเคยเห็นอะไรที่นี่ไม่ใช่แค่การตายของเพื่อนบ้านหรือของย่าเขาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงวันตายของตัวเองและนี่ก็คือเหตุผลที่ปู่ของเขาพูดเสมอว่าการรอความตายมันคือสิ่งที่ทรมานที่สุดเมื่อภาพนั้นหายไปชักก็ตัดสินใจว่าเขาจะไม่ยอมเดินตามรอยของคุณปู่ที่จมอยู่กับความสิ้นหวังแต่เขาจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เขาท่องบทกวีที่ครูของเขาเคยสอนฉันคือความกว้างใหญ่ที่อบอุ่นความแตกต่างนับไม่ถ้วนเพื่อตอกย้ำกับตัวเองว่าเขาคือจักรวาลหนึ่งใบ ที่เต็มไปด้วยผู้คน เรื่องราว และความทรงจำที่ไม่มีสิ้นสุด ภาพยนตร์เรื่องนี้ ถ้าคุณมองลึกๆ คุณจะเห็นว่าหนังมันเต็มไปด้วยสัญลักษณ์และข้อคิดหลายชั้นเป็นอย่างมาก เดี๋ยววันนี้ครับผมมีข้อสรุปเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนนั้นเข้าใจชีวิตของเรามากขึ้นนั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับนำเสนอความเปราะบางของมนุษย์และโลก เรื่องราวที่เล่าผ่านเหตุการณ์หายนะทั่วโลก ทั้งแผ่นดินไหว น้ำท่วม ไฟป่า ภูเขาไฟระเบิด มันสะท้อนให้เราเห็นครับว่า ทุกสิ่งที่เรายึดติด มันคงอาจจะหายไปในพริบตา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี การทำงาน ระบบสังคม หรือแม้แต่คนทั้งประเทศ ค่าของเวลาที่เหลือ การที่ทุกคนเผชิญหน้ากับวันสิ้นโลก ทำให้เรารู้ครับว่า สิ่งที่สำคัญนั้น มันไม่ใช่งาน หรือชื่อเสียง แต่มันคือความสัมพันธ์ ความทรงจำ และการใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เรารัก เฟลิเซียกับมาร์ตี้ ทั้งคู่นั้นเคยหย่าร้างกัน แต่ก็ยังโหยหาถึงความอบอุ่นแบบเดิมๆ จนทั้งคู่กลับมาคุยกัน เพราะเวลาที่เหลือทำให้เรารู้ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆก็คือ การได้อยู่กับคนที่เรารัก ส่วนทางด้านของชัก สัญลักษณ์ของชีวิตของแต่ละคน คำว่าขอบคุณสำหรับ สามสิบเก้า ปีที่ยอดเยี่ยม เป็นสัญลักษณ์ว่า โลกทั้งใบ ก็คือโลกในใจของชักนั่นเอง เมื่อชักสิ้นใจลง โลกในเรื่องราวก็จบลงพร้อมกับเขา เป็นอุปมาว่า เมื่อมนุษย์คนหนึ่งดับ โลกทั้งใบของเขาก็ดับตามไปด้วย การเต้นและดนตรีก็คือความหมายของชีวิต ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชัก รู้สึกว่าเขามีชีวิตจริงๆ ไม่ใช่งานที่ธนาคาร แต่เป็นตอนที่เขาได้เล่น ได้ปลดปล่อยตัวเองให้กับดนตรี เหมือนกับเขาได้สัมผัสกับเสรีภาพ ความสุข และเหตุผลที่พระเจ้าสร้างโลกใบนี้ขึ้นมา ข้อคิดก็คือ เราควรหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆ ไม่ใช่แค่ใช้ชีวิตไปวันๆ ส่วนความรักและความทรงจำ ก็คือสิ่งที่อยู่เหนือความตาย ต่อให้โลกดับลง แต่ภาพความจำของชักที่มีต่อปู่ ย่า ครู เพื่อน คนรัก และก็การเต้นของเขา มันยังคงอยู่ในเรื่องราวที่เล่า และนั่นก็สื่อว่าความหมายของชีวิตไม่ใช่แค่ระยะเวลาที่เหลืออยู่ แต่ก็คือสิ่งที่เราได้สร้าง และก็ฝากไว้กับคนอื่นนั่นเอง สรุปสั้นๆนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยก็สอนเราครับว่าโลกและชีวิตของเรานั้นเปราะบาง เพราะฉะนั้นครับ เราอย่าผลัดวันประกันพรุ่งกับสิ่งที่สำคัญ จงให้คุณค่ากับคนที่เรารัก และสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข แต่ละคนมีโลกส่วนตัวที่จะดับไปพร้อมกับเรา จงใส่สิ่งดีๆ ลงไปในโลกใบนั้นให้มากที่สุดครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วย